ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้าน พบคำตอบได้ที่ Home of Know สวัสดีครับ พบกับ Home of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมีอะไรมานำเสนอนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ
สิ่งที่สำคัญและควรคำนึงถึงอย่างหนึ่งในการสร้างบ้าน คือการเลือกวัสดุผนังบ้าน ซึ่งสามารถเลือกเป็นวัสดุประเภทเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นผนังก่ออิฐที่มีวัสดุให้เลือกใช้ตั้งแต่อิฐมอญ อิฐมวลเบา ซีเมนต์บล็อก อิฐประสาน หรือผนังเบา ที่มีวัสดุให้เลือกใช้ตั้งแต่แผ่นยิปซัม แผ่นไม้อัด หรือแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์ และการเลือกวัสดุผนังบ้านที่ต่างประเภทกัน จำเป็นต้องนำวัสดุนั้นมาเปรียบเทียบคุณสมบัติ ราคา และความเหมาะสมในการนำไปใช้งานเสียก่อน ดังนั้นในการสร้างบ้านใหม่หนึ่งหลัง จึงสามารถเลือกใช้ผนังที่แตกต่างกันได้อย่างหลากหลาย ถ้าจะให้เปรียบเทียบวัสดุผนังบ้านสองประเภทระหว่างผนังก่ออิฐฉาบปูนกับผนังเบา ข้อแตกต่างที่เห็นได้ชัดเจน นอกจากเรื่องของน้ำหนักที่ถ่ายเทลง โครงสร้าง เสาคอนกรีตเสริมเหล็กของตัวบ้าน คือการเลือกไปใช้งานอย่างเหมาะสม ผนังก่ออิฐฉาบปูนมักถูกนำไปใช้เป็นผนังภายนอกบ้าน เนื่องจากมีความมั่นคง ให้ความรู้สึกที่แข็งแรงปลอดภัย ทนทานต่อแดด ลม ฝน ได้เป็นอย่างดี ในขณะที่ผนังเบาเหมาะกับการใช้งานเป็นผนังภายในบ้านมากกว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งผนังเบาที่เป็นแผ่นยิปซัม เนื่องจากติดง่าย สะดวก รวดเร็ว น้ำหนักเบา ไม่ต้องติดตามแนวคาน การเก็บแนวรอยต่อระหว่างแผ่นวัสดุเรียบร้อยสวยงาม เพียงแค่กันเสียงรบกวนได้น้อย และจำเป็นต้องฝากโครงข้าวไว้ล่วงหน้าตามตำแหน่งประตูแขวน กรอบรูป หรืออุปกรณ์แขวนโทรทัศน์จอแบน แต่ปัจจุบันหลังจากมีการผลิตไฟเบอร์ซีเมนต์ออกมาทดแทนการใช้ไม้ และกระเบื้องแผ่นเรียบ จนกระทั่งมีการใช้งานอย่างแพร่หลาย ด้วยคุณสมบัติที่ทนทานต่อสภาพแดด ลม ฝน ได้พอๆกับผนังก่ออิฐฉาบปูน แต่เบากว่าผนังก่ออิฐมวลเบาเท่านั้น ผนังเบาจากไฟเบอร์ซีเมนต์จึงถูกนำมาเลือกใช้เป็นผนังภายนอกบ้านได้ด้วย แต่ก็ใช่ว่าจะมาทดแทนผนังก่ออิฐได้อย่างเต็มตัว เนื่องจากยังคงป้องกันความร้อนและเสียงรบกวนได้น้อยกว่าค่อนข้างมาก เรื่องของการป้องกันเสียงรบกวนนั้นถือเป็นประเด็นรอง เพราะเมื่อไหร่ที่ผนังนั้นมีช่องเปิด เสียงรบกวนย่อมผ่านเข้ามาตามแนวรอยต่อ ระหว่างวงกบกับตัวบานเปิดได้ง่ายกว่าการผ่านทางผนังทึบ ประเด็นสำคัญคือเรื่องการป้องกันความร้อน ผนังโครงเบาจึงต้องได้รับการปรับปรุงด้วยการเสริมชนวนกันความร้อนไว้ภายในช่องระหว่างแผ่นวัสดุผนัง ทำให้ผนังเบาผืนนั้นมีสมบัติการป้องกันความร้อนดีกว่าผนังก่ออิฐฉาบปูนเสียอีก ขณะที่ราคาค่าก่อสร้างก็เพิ่มสูงขึ้นกว่าเท่าตัวเลยทีเดียว ถ้ามองให้ลึกลงไปถึงงานก่อสร้าง งานผนังก่ออิฐฉาบปูนใช้ช่างชุดเดียวกันกับงานโครงสร้างคอนกรีตของตัวบ้านได้ เนื่องจากเนื้องานใกล้เคียงกัน ส่วนผนังเบาจำเป็นต้องหาช่างอีกชุดที่มีความชำนาญเฉพาะทางมาติดตั้ง และมีค่าแรงติดตั้งต่อหน่วยสูงกว่างานผนังก่ออิฐ แต่ใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างน้อยกว่า ภาพรวมของค่าจ้างแรงงานในการก่อสร้างทั้งสองประเภทจึงไม่ต่างกันมากนัก มาตรฐานงานก่อสร้างนั้นขึ้นอยู่กับทักษะฝีมือและความสามารถของช่างเป็นสำคัญ ในส่วนมาตรฐานของวัสดุก่อสร้างสำหรับงานก่อสร้างผนังทั้งสองประเภทนั้น เรียกได้ว่ามีมาตรฐานที่เท่าเทียมกัน ทั้งอิฐมวลเบาหรือแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์ต่างก็ถูกผลิตออกมาจากโรงงานด้วยเครื่องจักร ดังนั้นวัสดุทุกชิ้นทุกหน่วยจึงมีขนาดความหนาที่เท่ากัน อีกทั้งยังต้องผ่านการตรวจสอบคุณภาพตามหลักเกณฑ์ในระดับสากล จึงควรเลือกวัสดุที่มีตราสัญลักษณ์มาตรฐานอุตสาหกรรมกำกับเอาไว้เป็นสำคัญสุด ไม่ว่าจะเป็นผนังก่ออิฐฉาบปูน หรือผนังโครงเบาจากแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์ เมื่อเลือกใช้ผนังภายนอกบ้าน ควรทาสีเคลือบผิววัสดุเอาไว้ เพราะจะช่วยป้องกันความชื้น ทำให้ใช้งานวัสดุได้ยาวนานยิ่งขึ้น นอกเหนือจากการติดตั้งวัสดุตามมาตรฐานการติดตั้งที่ถูกต้องของผู้ผลิตแล้ว ผนังบ้านเป็นเพียงชิ้นส่วนที่ใช้กั้นขอบเขต แสดงถึงความเป็นเจ้าของ ให้ความรู้สึกมั่นคง ปลอดภัยเช่นเดียวกันกับรั้วเท่านั้น ไม่ได้รองรับน้ำหนัก เสริมความแข็งแรงให้แก่ตัวบ้านแต่อย่างใด แต่การเลือกใช้วัสดุผนังให้เหมาะสมนั้น จะส่งเสริมให้ผู้อยู่อาศัยมีความสุขมากยิ่งขึ้น และทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆ ที่ Home of Know นำมาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้ครับ